สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ตุ๊ก บางปะอินประธานกลุ่มอโยธยากรุ๊ปในหลายๆเรื่องสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้หรือรู้ คนวงการพระรู้ก็คือนักขุดกุ พระแห่งอยุธยา
ครับ
ชื่ออะไร
ต้องพูดถึงว่าการขุดกุในสมัยอยุธยาเนี่ยเขาขุดมาตั้งแต่ ตอนเราเสียกรุงใหม่ๆ เชื่อผมไหม
เฮ้ยกรุงแตกใหม่ๆเขาขุดกันเลยเหรอ
ขุดกันแล้ว
คนอยุธยาขุดหรือคนพม่าขุด
คนอยุธยา
<laughs> เดี๋ยวก่อนคนไม่ใช่พม่ามันเก็บไปแล้ว
เขาเก็บไปแล้วเขากลับแล้ว
เขากลับแล้วเขาได้ปืนเขาเอาแค่นั้น
เดี๋ยวก่อนจะได้ฟัง
ครับ
พอกรุงแตกปุ๊บพม่าทำลายเมืองพม่า เขากลับปุ๊บเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเขาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาประมาณ 15-18 วันเองนะเขาอยู่แค่นั้น
ครับ
เพราะมีใบบอกจากอาแซบุนกี้กับพระเจ้ามังระบอกว่าให้ดึงทหารกลับมาอย่างเร็ว 50,000 คนเพราะว่าพระเจ้าเฉินหลงกีทาทัพมาติดพม่าทางเหนือแล้ว พระเจ้าเฉินหลงเขาจะมาช่วยอยุธยา โดยที่ให้พม่าดึงทหารกลับแต่ไม่มีมือถือบอกว่ากรุงศรีอยุธยาแตกแล้ว
<laughs> กว่าจะขับมาไม่ถึง
ไม่ถึงมาช้าไปหน่อยกรุงศรีบอกว่าศรีอยุธยาถ้ามีสมัยก็ให้มาเร็วๆหน่อยจะแตกแล้วแต่คราวนี้มันไม่มีการสื่อสารที่ดี
อ๋อการสื่อสารที่ไม่ดีทำให้กรุงแตกได้อ๋อ
เขา กษัตริย์เฉินหลงเนี่ยให้น้องชายเนี่ยกีฬาทัพมาติดทางเหนือพม่า แต่ว่ากรุงมันแตกแล้วพม่าเลยต้องรีบกลับกรุงศรีอยุธยาพม่าไม่ได้อยู่นานนะ
กลับบ้านเหรอ
ทิ้งอาแซบุนกี้กับคนทหารที่ทหารเขาเรียกทหารกองอาสาผสมอ่ะทั้งพม่าทั้งมอญทั้งอะไรเนี่ยอยู่ที่ค่ายโพสามต้นเนี่ย 3,000 คน นอกนั้นก็ กลับพม่าหมดเลยพอกลับปุ๊บ คนไทยเริ่มขุดแล้ว
โอ้โห
ประวัติศาสตร์ตรงนี้นี่เรื่องจริง
<laughs> คนไทยเริ่มขุดกูแล้ว
ใช่ขุดกุเพราะว่าในจดหมายเหตุของข่าวอังกฤษ นะผมจำชื่อไม่ได้นะ เขาเข้ามาเมืองไทยเนี่ยตอนนั้นอังกฤษมันก็ไม่รู้ว่ากรุงศรีอยุธยาแตก เขามาเนี่ยหลังกรุงศรีอยุธยาแตก2 เดือน เขาบันทึกไว้เลยว่าคนพื้นถิ่น และคนจีนได้ทำการขุดกุ
สมบัติ
สมบัติ เพื่อเอาทองคำและสิ่งมีค่า เขาถือว่าเป็นงานของเขา
เป็นอาชีพเขา
เป็นอาชีพเขาใช่แล้วเขาบอกเขาบันทึกว่าที่วัดประดู่ทรงธรรมอ่ะขุดได้ทองอ่ะ4 ตุ่ม เขาไปเห็นกับตาเขาเขียนไว้ในจดหมายบันทึกเขา
ตกลงพม่าไม่ได้ขุด
พม่าไม่ได้ขุดแล้วพม่าเผากรุงศรีอยุธยาน้อยมากเขาต้องรีบกลับ เราเนี่ยเผากันที่ผายวอดหมดเพื่อเอาพวกเอาไอ้พวกไม้อ่ะใบบานจำหลักต่างๆเนี่ยเอามาทำอะไรป่ะทำฟืนหลอมทอง คนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยคนพื้นถิ่นนี่แหละ เป็นคนขุด แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดชัดเจนหน่อย พม่าเนี่ยไม่ได้ลอกทองจากพระ
มีส่วนหนึ่งอาจจะลอกแต่ว่ามันน้อยแต่คนไทยเนี่ย
มาน้อย
ทำเอง
อันนี้เป็น
กับคนจีน
กับคนจีน
ใช่อาสาจีนทำ
ก็เอาไม้ในวัดเนี่ย
ก็ไม้ในวัดเนี่ยบาจำหลักลวดลายสวยนะมาหลอมทำฟืน
เป็นลวดลายสวยๆอ่ะ ลวดลายสวยๆมา ทำฟืน
หลอมทอง
หลอมทอง ที่วัดไหนนะได้สี่ตุ่ม
วัดประดู่ทรงธรรม
ที่วัดประดู่ทรงธรรมสำนักดาบนะสำนักไสยศาสตร์นะ
ไสยศาสตร์น่ะได้ทองไปสี่ตุ่ม
ได้ทองไปสี่ตุ่ม นี่มีบันทึกไว้เลย
มีบันทึกของคนชาติอังกฤษไว้ บันทึกไว้เราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ไอ้จดหมายเหตุของคนเมืองนอกด้วยประเทศอื่นด้วย
นั่น อะ ประเทศอื่น
เขาพูดไปเลยแล้วคุณมันเทพจะเห็นว่าไปกรุงศรีอยุธยาเนี่ยโอ้โหทำไมอิฐมันหายไปไหน อิฐรื้อครั้งแรกเลยในสมัยพระเจ้าตาก
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องอิฐอยุธยาไปไหนอันนี้มีคนบอกว่าผมบอกว่าอิฐอยุธยาไปสร้างกรุงเทพ
จริง
น่า
จริง
<laughs> เดี๋ยว
ครั้งใหญ่เลย
เราน่าจะไปคุยกำแพงเมืองสักทีนะ วันหลังเรามาคุย
คุยใหม่
อิฐอยุธยา
ไปสร้างกรุงเทพสร้างกรุงธน
ไปสร้างกรุงเทพคุณตน
สร้างกรุงเทพเรื่องจริง
ผมใครก็บอกว่าผมตอนแรกมีว่าผมทำไม่ใช่พม่ามันขนไปสร้างเมือง
มันจะขนอิฐเป็นสักกระเบือแล้วอิฐปะท่อดินเป็นก้อนมันไม่ขนหรอก
โอเค ใครอ่ะ
แล้วเราพูดถึงนักเลงขุดกุที่เราคุยกัน
รักเลงขุดกูว่ามีแต่ก่อนนู้นมันอาจจะมีแก๊งใหญ่
มันมีมาตั้งแต่เรื่อยอ่ะมีตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแตกมาเรื่อยเลยแตกมาเรื่อย
อะไรเรื่อยไปแล้ว
แต่ว่า คนที่ดังที่สุดที่เรารู้
ในทันยุค
ใน
ทันไหม
ผมเด็กตอนนั้น
เขายังไม่ตายแต่พี่เด็กอยู่
เด็กอยู่
ไม่มีอ่ะ
ชื่อตาพร้อม
ตาพร้อมเป็นคนบ้านไหน
ตาพร้อมคนอยุธยาแหละแถวหัวรอแหละ
แถว <laughs> หัวรอด้วย
หัวรอแหละ
ตาพร้อมคนอยุธยาแถวหัวรอ
แล้วเป็นนักเลงฝิ่นติดฝิ่นติดการพนัน
ตาพร้อมเป็นนักขุดกุทำไมขุดกุเรื่องชื่อ
โหแกตาพร้อมเนี่ยแกอาชีพของแกเลยคือขุดกุ
อ่า
โคตรเก่งเลย
อ่า
เก่งมาก
อ่า
แกจะรู้เลยว่ากุไหนมีทองกุไหนไม่มีทองเนี่ยแล้วแกก็เอาทองเนี่ยมาขายให้กับร้านทองก็หลอมหมด
อ่า
เพราะนั้นหลักฐานประวัติศาสตร์หลักฐานประวัติศาสตร์อะแม่งเลยหายไป
เพราะตาพร้อม
เพราะตาพร้อมแล้วมันไม่ใช่มีตาพร้อมคนเดียวมันมีคนอื่นด้วย
อ่า
แต่คนที่ดังที่สุดอะที่ว่าออกไปปุ๊บแล้วจะไม่ได้ของกลับมาเนี่ยมีตาพร้อมคนเดียว
อ่า ที่ไม่ต้องได้ของกลับมาทุกครั้ง
เนี่ยคือตาพร้อม
ตาพร้อม
แล้วกูไหนที่เฮี้ยนที่ว่าคนขุดไม่ได้เนี่ย
ตาพร้อมขุดได้
ที่ว่าผีดุมาบูโซฟาตาพร้อมขุดได้หมด
ตาพร้อมขุดกุไหนที่เรื่องชื่อ
เอากูที่ตั้งชื่อเลยนะกลัวมหาธาตุ
อ่า ตาพร้อมขุดไปก่อน
ไม่ใช่หรอกกระโดดกำแพงทับตาย
เดี๋ยวก่อนตาพร้อมที่โดนกระแมงแล้วตาย
ลง
อ๋อ
หนังสือพิมพ์สมัยก่อนอะลงหน้าหนึ่งเลยนะ
เดี๋ยว โอ้ยนี่มันตายตอนจบจริงๆอ๋อตายตอนจบสมชื่อ
ตามจบเลย ที่ดังเนี่ยว่าดังเพราะกำแพง กำแพงวิหารนะ
อ่า
ทับตาพร้อมตายฝนตก
ตาพร้อมนักขุดกุสุดท้ายกำตามตาม
กำ ทันโดนกำแพง
ก็ โอ้ยนี่ ถ้าเป็นหนังนี่ก็จบโดยบริบูรณ์
ใช่ ยอดบริบูรณ์คือตาพร้อมนี่จะไปขุดกุมหาธาตุฝนตกก็นุ่งผ้าเตี่ยวคนโบราณนุ่งผ้าเตี่ยวผ้ากำมาผ้าดุไป
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
ถือเสียมไปเงี้ยเดินผ่านกำแพงไปเนี่ย
ครับ ครับ
กำแพงที่แบบมันเอ็นเอเนี่ย
อ่า
คือร้อยวันพันปีเนี่ยมันก็
ไม่พัง
ไม่พังแต่ช่วงจังหวะที่ฝนมันตกอ่ะ
อ่า
เหมือนปูนอมน้ำอ่ะมันก็ไม่มีการยึดก่อนมันก็ทับ
อ่า
แต่พร้อมตายคาที่เลย
เป็นข่าวเลย
เป็นโอ้ข่าวดังหน้าหนึ่งสมัยนั้นเลย
สมัยนั้นเลยตาพร้อมขุดพระได้เยอะขนาดไหน
ดังมาก แต่พอไม่ได้ขุดพระ
ตาพร้อมเอาแต่ทองคำ
เอาแต่ทองคำ
พระเขาทิ้งไว้ดิ
พระก็คือเขาก็คุณมันเทพจะเห็นว่าพระเนี่ยมันเกลื่อนอยู่อยุธยาหมด
แต่
ทำไมเขาเรียกพระโคนสมงโคนสมอคือเขาขุดเสร็จแล้วเขาก็ไปไว้ตามโคนไม้ไง
อ่า โอ้ถ้าเรา
แต่สมัยก่อนขุดเขาเอาก็เอาแล้วก็เอาทองคำเอาเครื่องทอง
อ่า อ่า
เอาแหวนเอากำไลเอาทับซวงเอามงกุฎ
อ่า
แล้วก็เอาไปหลอมคือตัวแกเป็นคนติดฝิ่นเพราะเมื่อก่อนมันมีโรงฝิ่นใช่ไหม
เรา อ่า ครับ
ก็ติดฝิ่นแล้วก็ติดการพนันอ่ะพอมันเอาได้เงินพวกนี้มามันก็ไปทำสิ่งก็เป็นไอ้มุกอ่ะ
ครับ อ่า
พอหมดแต่พร้อมก็ออกไปใหม่ไงคือกูออกไปได้ทุกวันอ่ะ คือถ้าได้ของเยอะหน่อย
อ่า
ก็กูก็นอนอยู่นานหน่อยเพราะบางคนก็ออกไปอีก
อยู่นานหน่อย อ่า
แต่ว่าคนบางคนเนี่ยอย่างเจดีวัดอย่างบางวัด ที่เขาบอกว่าโอ้โหเฮี้ยนมากเนี้ย
อ่า
เอาไม่ได้หรอกแต่พร้อมเอาไปเอาได้อ่ะ
ผีไม่กลัวตาพร้อมหรือตาพร้อมไม่กลัวผี
ใช่แต่พร้อมแกเป็นคนมีวิชาเหมือนกัน
อ่า
ถูกป่ะแกก็ไปเอาทรัพย์แผ่นดินเนี่ยมาใช้จ่ายเนี่ยสุดท้ายเวรกรรมก็ตามทัน
โดนกำแพงทับตาย
โดนกำแพงทับตาย
โอ้ถ้าเป็นหนังนี่ฮาเลย
ซ่งหลายคนบางคนไม่รู้นะ
ก็สมสงสัยึ อ่า
หลายคนบางคนไม่รู้ไม่รู้จักแต่พร้อมด้วยเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านไป หลายสิบปีมากแล้ว
ตาพร้อมตายปีตอน20กว่า
น่าจะหนึ่งกว่าๆแล้วแหละ
หนึ่งกว่า
หนึ่งกว่าๆแหละแต่เพราะว่าปียังเด็กมากเพราะว่าปีนั้นอ่ะปีหนึ่งกว่าๆเนี่ย
พี่ยังเด็กมาก
มันกรมศิลปากรเนี่ยมัน
251 2510 กว่า
กรมศิลปากรเขาจะไม่เคร่งครัดอย่างนี้
ที่อยุธยาเรารุ่งเรืองเนี่ยก็ปี30กว่า25 2520
เดี๋ยวก่อนมันตั้งกรุงพ.ศ. 1893
อ่า
แล้วก็เสียกรุง
อ่า
2310 417 ปีเนี่ย
อ่า
มันมีทั้งมันรุ่งเรืองมาประมาณนี้รุ่งเรืองสุด
400 กว่าปี
400 กว่าปีเนี่ยมันรุ่งเรืองมาก
อ่า
แล้วเขาบอกว่ารุ่งเรืองที่สุดเนี่ยในสมัยอยุธยาตอนปลายลงมาเนี่ยจะรุ่งเรืองพีคสุดแต่เป็นปึกแผ่นที่สุดในสมัยสมเด็จพระนเรศวร
อ่า ครับ ครับ
แต่ว่ารุ่งเรืองสุดเนี่ยนะตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ลงมาพระอากาศทศรสลงมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะรุ่งเรืองสุด มันพีคสุดเลยพีคสุดเกี่ยวกับการค้าขายเนี่ยเป็นเมืองทองเลยเนี่ย
อ่า อ่า
อันนั้นคือเรื่องจริงแล้วยาสมบัติเยอะจริงๆและใน
ตาพร้อมขุดมาอาชีพขุดกุ
ทั้งชีวิต
ทั้งชีวิต
แกตายตอนแก่แกแก่แล้วอะ
โอ้คงได้คง
ก็คืออยู่ทองไงผมว่าตาพร้อมอะเป็นตันนะผมว่าแกผุดอะ
แกขุดได้เป็นตันแน่
เดี๋ยวเป็นตันแน่
เพราะตอนนั้นคนขุดคนไม่กล้ากันเยอะ
คนก็กลัว ใช่ไหมแต่ตาพร้อมแกไม่กลัวน่ะ ใช่ไหมบางคนนี่ว่าบางคนไปขุดในว่ายบกเลยเนี่ย
อ่า
บนน้ำมาในว่ายบกบางคนเจอผีวิ่งพร้อมขุดนี่ไม่เคยมีเหตุการณ์เลยที่จะพร้อม
ในนี้มีสมบัติตาพร้อมบ้างไหม
ไม่มี
ทำไม
<laughs> แต่พร้อมไม่เอาอาวุธโบราณ
เอ้ย โอ้ถ้าตาพร้อมอยู่นี่พี่อาจจะสั่งเขาได้เลยเฮ้ย
ตาพร้อมเนี่ยแกเหมือนแกรู้นะที่ตรงไหนแกเอาได้ตรงไหนแกเอาไม่ได้
อ่า
อย่างตาพร้อมไม่ขุดวัดราชบูรณะล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้กุบางกุเนี่ยมันมีอาถรรพ์กุบางกุนี่คนโบราณเนี่ยเขาทำกับดักไว้นะ
เหมือนในหนังอียิปต์
เขาทำหลาวแหละหลาวเลยวัดราชบูรณะนี่มีหลาวเลยแต่ว่าหลาวมันขึ้นสนิมมันเลยไม่ลง
อ่า
แล้วคุณบันเทพรู้เปล่าว่าทำไมคนที่ขุดกุวัดราชบูรณะมันตาย
อ่า
กรมศิลปากรเขาก็รู้กรมศิลปากรเนี่ยมันเจาะไว้ก่อนวัดราชบูรณะเนี่ยมันเจาะเสร็จปุ๊บมันมีควันเขียวออกมาเลยเป็นแบบฉุนกึกเลยเขาทำเป็นก๊าซไซยาไนด์ไว้
อ่า อ่า อ่า
ถูกไหมสมมุติว่าพอก่อนที่เขาเอาของลงเสร็จเนี่ยเขาจะมีวิธีทำก๊าซพิษไว้
ครับ
ทำก๊าซพิษในห้องกุเลยเขาทำลมไว้เลย
ถ้าเจอลมเข้าไปเยอะจะไอการพิษจะแสดงผล
คือไม่ใช่ คือ มันทำปุ๊บแล้วเขาปิดกุ
อ่า
มันทำกี่ยาทั้งหมดเลยมันปิดกุ
อ่า
ใช่ไหมมันก็เกิดก๊าซกันอยู่ข้างในอ่ะกี่ร้อยปีก็อยู่ในนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วกรมศิลปากรเขาเจาะให้ระบายอากาศออกก่อน
อ๋อนักขุกุแล้วนะตายไปไม่น้อย
ไปไม่น้อยเพราะอะไรป่ะเพราะว่ามันโดนก๊าซคือเรียกก๊าซไซยาไนด์หรือก๊าซไข่เน่าที่คนโบราณทำไว้
อ่า อ่า
คือมันลงไปปุ๊บมันลงไปขุ่นมันก็พิสูจน์ไง
มันไม่เห็นมันมองไม่เห็น
แล้วคนก็บอกว่าผีบีบคอมั่งอะไรมั่งมันมองไม่เห็นไงมันทำลายปอดหมดเลย
อ๋อ
กุวราชบูรณะเนี่ยเป็นกุที่ใหญ่มากเฉพาะเครื่องทองนะ ทองที่ยึดคืนมาได้เนี่ยมันประมาณที่เขาบอกประมาณ70-75 โล เป็นเครื่องทองที่ใหญ่โหมหาศาลมาก
อ่าอ่า
แต่ว่าเขาตอนนั้นน่ะขุดคนขุดประมาณ20กว่าคน
ครับ
กรมศิลปากรขุดก่อน
อ่า
แล้วก็ให้จ้างคนเฝ้าไอ้คนเฝ้าก็พาพวกมาขุดหมดเลย
<laughs> กรมศิลปากรรู้ไม่ถึง
คือเขารู้ว่ามีของแต่เขายังไม่ขุดเขาต้องการระบายอากาศระบายแก๊สไอ้พวกนี้ออกมาก่อนเขาก็เลยทิ้งไว้ก่อนแล้ว
อ่า อ่า ครับ
ถูกไหมแต่เขาก็เลยจ้างคนเฝ้า
เฮ้ยลูกหลานตาพร้อมยังอยู่ไหม
ผมว่ายังอยู่ยังมีมากนะยังอยู่ลูกหลังตาพร้อมนะแต่ว่าตอนนี้มันขุดไม่ได้แล้ว
อ่า
ในอยุธยาเนี่ยมันขุดกันจนพรุนไปหมดอะ ทุกกุ
ไม่ <laughs> ไม่ว่าเจดีย์ไหนไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วผมบอกให้เหลือแต่พวกพระเครื่องที่เขาไม่ค่อยเอาแต่ตอนนี้พระเครื่องมันมีค่า
อ่า
แต่เครื่องทองที่แบบเป็นระดับทองหยองใหญ่ๆเลยอะนะ
อ่า
ที่เป็นเครื่องมงกุฎเครื่องราชกุฏภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเขาขุดกันหมดแล้ว
พี่ พี่นายยุทธยาเนี่ยกรุไปถึงไหนกรุในเฉพาะในตัวเมืองหรืออำเภออื่นด้วย
มันมีทุกที่เลยอยุธยา
ทุกอำเภออำเภออื่นก็มี
มีอำเภออื่นก็มีอำเภออื่นก็มีหมดแหละแต่ว่ามันจะมากมันจะไม่มากเหมือนในอยุธยาตัวเมือง
ตัวเมือง
อยุธยาเยอะมาก
อ่า
กูวัดกุดีดาวก็ยังไม่มีคนขุดไงที่ลูกรักพระองค์เจ้าละพีเหรอ
อ่า
ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
พระองค์เจ้าละพีหรือพีระเนี่ยผมจำศัพท์กันนะถ้าจำศัพท์กันผมก็ขอโทษด้วยที่ว่าเป็นที่เป็นหรือพระองค์เจ้าดาราทองอ่ะที่เป็นนักแข่งรถอ่ะที่ท่านมาขุดที่วัดกุดีดาวอ่ะแล้วท่านไม่ได้ไปอ่ะเขาบอกว่ามันเลื่อนกุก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 นี้เลย
อ่ะครับ ครับ อ่า ครับ อ่า กุมันเลื่อน
ทองอ่ะมันเลื่อนกุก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 นี้ไปเลยไป
ทุกวันนี้กุนี้ยังอยู่
ยังอยู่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 
จำไว้นะครับกุนี้ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่คือ
ถ้าไปขุดตาย
มันมีสารสังเรียกสารผู้โสมด้วยตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยววันหลังเราไปถ่ายกันที่นี่ ไปถ่ายที่นี่
เดี๋ยวได้วัดนี้เป็นวัดที่ผมชอบมาก ผมเข้ามาผมชอบวัดนั้นหมดอะ
เพราะมันยังไม่ถูกกูตัว
ไม่ใช่ผมชอบสถาปัตยกรรมของเขานะมันสวยมันสวยมันสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังโควิดเราต้อง
ตาพร้อมเลยนะขุดในเมืองขุดนอกเมืองนี่ก็เขาขุดหมด
อ่า
จะขุดหมด
ขุดจนปลุเลย
แกดูนะแกรู้นะผมก็แหมถ้าเราคุยกับตาพร้อมได้ก็อยากจะถามแกเหมือนกันว่าเฮ้ยลุงไอ้ตรงไหนที่มันมีตรงไหนไม่มีแล้วตรงไหนที่ลุงขุดแล้วไม่โดนตรงไหน
อ่า เยอะ อ่า
คือวัดกุฎีดาวทำไมแกเว้นวัดกุฎีดาวไว้ทำไมแกเว้นวัดราชบุรณะไว้
เออ แสดงว่าแกต้องรู้พอสมควร
ก็ต้องรู้พอสมควรว่าไอ้ตรงนี้เอาไม่ได้
อ่า
ตรงนี้เอาได้
อ่า
ถูกไหม
แกเว้นไว้สองวัด
หรือไม่ก็ต้องทำพิธีไสยศาสตร์แบบ
แกเว้นไว้สองวัด
โอ้โหเว้นไว้หลายวัดที่เอาไม่ได้อะ
ตาพร้อมเนี่ยเว้นไว้แต่วัด
หลายวัดเว้นไว้หลายวัด
อ่า
แต่แกจะไปเอาวัดมหาธาตุ
อ่า
เหมือนกับทำพิธีนั่งทางในหรืออะไรของแกเนี่ยเหมือนแบบ
อ่าครับ
ประมาณว่าติดต่อกับเจ้าของทรัพย์ได้ว่ามึงได้มามึงต้องทำบุญให้กูนะอะไรประมาณนี้แหละแกถึงไปเอาได้
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่า
วัดบางวัดแกไม่เอาอ่ะคุณสงสัยไหมล่ะ
เออเฮ้ย
วัดใหญ่บึงชนแกก็ไม่เอา
อ่า
แกเหมือนแกรู้ว่าไอ้ตรงนี้กูเอาไม่ได้ตรงนี้กูเอาได้แกถึงไปเอามา
ครับคลิปตาพร้อมนักขุดกรุแห่งประวัติศาสตร์ของอยุธยา
โอ้ประวัติถือว่าก็เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ของอยุธยา
นี่กรมศิลปากรสู้แต่พอไม่ได้เลย
จริงๆน่าจะเชิญไปเป็นข้าราชการกรมศิลปากรนะ
แล้วก็
โอ้
โดนกำแพงทับตายก่อน
ถ้า เผอิญโดนกำแพงทับตาย
ทับตายก่อน
ตายตายสมเหตุสมผล
ตายแบบทุเรศมากเขาบอกว่าเหลือผ้าตัวเดียวอ่ะเหมือนกับผ้าหลุดตายแก้ผ้าตายอ่ะ
อ๋อนี่เป็นกรรมถ้าพูดถึงกรรมเป็นกรรมกรรมนักขุดกุ
เป็นกรรมเหมือนแบบ แม้คนที่คนโบราณบอกว่าผ้าผืนเดียวยังมีติดตัวแค่นั้นเองหมด
ติดตัวแค่นั้นเอง
เหมือนแกใช้กรรมอ่ะวิญญาณยังอยู่หรือเปล่าคุณไปเทพไปดูดิที่วัดมหาธาตุอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปจุดนั้นกันไหม
มันก็ไปได้ไปได้
จุดไม่ใช่จุดธูปแล้วถามว่าตาพร้อมกุไหนที่แกยังไม่ขุดกัน
คุณเทพจุดแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะพอมาหาผมมา
ครับตาพร้อมนักขุดกุแห่งอยุธยากับพี่ตั๊ก บางปะอิน
พี่ตุ๊กสิ
เฮ้ยพี่ตุ๊ก
ตั๊กกันตั๊กบริบูรณ์เปล่าเดี๋ยวผิด
เฮ้ย พี่ตุ๊ก บางปะอินแค่นี้ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ